สวัสดีครับ วันนี้ช่างนุ้ยนะครับ พามาดูนะครับ น้ำที่ออกจากไผ่นะครับ อันนี้เป็น ไผ่กิมซุงนะครับ พอดีเข้ามาดูหน่อไม้นะครับ เอาขยะมาทิ้งในไร่นะครับ ก็เลยเข้ามาดูหน่อไม้ แล้วมันฝั่งทางไงกิ่งนี้ก็เลยตัด พอตัดปุ๊บ มันก็มีน้ำไหลนะครับ นี่ออกมาจากนี้เลย เขาเรียกว่า น้ำไผ่หรือน้ำเยื่อไผ่นะครับ ต้องวิ่งกลับบ้านไปอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วก็ เข้ามาทำที่นี่นะครับ นี่ ต้องใช้ทุ่งนะครับ ทุ่งไส้นะครับรอไว้ นี่นะครับ นี่ของแท้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมัดนะครับ นี่นะครับ เรามัดเสร็จแล้วนะครับ ด้วยถุงร้อนนะครับ ขนาดเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ก็บรรจุน้ำได้ประมาณ สองถึงสาม ลิตรนะครับ ห้อยไว้ แต่เราต้องใช้ถุงก๊อบแก๊ปนะครับ ลองอีกทีนะครับ นี่นะครับถุงก๊อบแก๊ป เราห่อหุ้มเป็นชั้นที่สองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำลงจากนี้มานะครับ จะได้ลงมา นอนอยู่ที่นี่อีกทีหนึ่งไม่งั้นถุงมันจะทะลุนะครับ เอากันตรงๆคือถุงอาจจะทะลุได้นะครับ ถ้าน้ำหนักมันเยอะนะครับ นี่เดี๋ยวเช้าเรามาดูกันนะครับ น้ำเยื่อไผ่นะครับ ยามค่ำคืนของช่างนุ้ยน้ำเพื่อสุขภาพนะครับ เมื่อกี้ได้หนึ่ง กอหรือว่าหนึ่งถุงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำ ถุงที่สองนะครับ อันนี้มันจะเป็นไผ่กิมซุงแต่ต้นแม่นะครับ ต้นใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะดูน้ำ ว่าจะได้แบบไหนนะครับ นะครับ จริงๆมันจะต้องเป็นกิ่งที่นอนนะครับ ไม่เป็นไร เราก็ทดสอบได้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเช้าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เป็นถุงที่สองหรือ กอที่สองนะครับ ของไผ่กิมซุงนะครับ แต่เสียดายเมื่อกี้นะครับ เรา จะทำกิ่งนี้นะครับ แต่เขาฉีกนะครับตั้งโคนกอ นี่ครับ ก็มีน้ำไหลซึม แรกเราตั้งใจอันนี้นะครับ แต่เนี้ยเรา ทำแรงไปหน่อยนะครับ มันก็เลยโยกน้ำก็เลยไหลออกที่ตานี้นะครับ นี่น่าเสียดายเลย เราก็ไม่รู้นะครับ มือใหม่ เดี๋ยวเราจะมาดู ลำนี้นะครับ ว่าเช้าจะเป็นยังไง นะครับ ว่าเพราะว่าตานี้มัน มันรั่วไปแล้วนะครับ เราก็ทดลองกันได้นะครับ น้ำเยื่อไผ่จากช่างนุ้ยนะครับ เช้าเรามาดูอีกที่นะครับ สวัสดีครับ